ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมมาเก็บมะนาวนะครับติดตามชมเลยนะครับผมอำนาจ เรืองไพศาล ดูสวนมะนาวบริเวณ ร่วงนี่พี่อ๋อย ลูกเล็ก อ๋อ ต้นส้มโอ ผมพาเดินดูรอบๆไปในสวนพี่สาวนะครับ ว้าเหมาะในนอไก่เนาะพี่น้อง
แรกมันต้อง
เออ
แรกมันก็ต้องเสริม
นี่ไม่ไม่นี่เป็นพวงเลยพี่ ร้อย เป็นพวงเลย
น้อย
เอาหน่อย
พวงยงไปจริง
นะ แยกวะแยกแยกไอ้ลูกใหญ่กับไอ้ลูกน้อยมันก็ได้ใหญ่
นี่เห็นไหม
นี่ลูกใหญ่อยู่เถอะ แล้วก็เอาลูกน้อยไว้ดิ เออนี่แหละ ไม่ล่ะ
จ้าจ้า
เออมันน้อยจังได
เท่าแล้วอ้าวเห็นไหม
อืมไม่ล่ะ กูบ้าน
หกลูก หกลูกพวงหนึ่ง
เออ มันกำลังงามด้วย
พ่อชาเอ้ยขอบคุณเด้อ
เออ
เออหน่อย
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น ไม่ไม่สวยอ่ะ
ซอยแรงหน่อยนะแดงเอ้ย ไอ้ไอ้ เฮ้ไอ้จะเจริญ
นั่น เออฮะเซลซ่าเลยเนาะ
โอ้ยนี่ไปหมดเลยเมื่อกี้ก็ห้าสิบคนมาช่วยยกเมื่อกี้
ฮะ โอ้
โอ้ยไอ้อุ้ย
โอ้นุ่น นุ่นทางบนพี่ไว้ระบุบเลยท่าน
เวลาเขาก็มาฉีดยามือให้ ไม่ช่วยไม่ช่วยยกเสาเอกโซโซ
นี่แหละธรรมดาเราทำวงยงบ้านญาติพี่น้องเราเยอะธรรมดาดีตรงนี้แหละ
บ้านก็ดี
ครับ
บ้านเขาก็ดี
มีอะไรก็ช่วย อย่างบ้านผมเนี่ยมี สามคนเอง
นี่พวกผู้ชายเขามาช่วยยกตั้งยกตั้งเสร็จเขากินข้าวเขาก็ไป
มันก็ยังดีแต่อย่างผมผมสามคนเนาะ
ยี่สิบสามสิบคนมา ช่วยช่วยมาช่วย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 เขาเลย
โอ้ทั้งนู้นทั้งบนย้อยลงแกลึกเลย โอ้ ต้องอื้ออื้อนี่นะ
โอ้ยสุดยอดเลย
เออ
ไอ้ค่ะนี่บ่อันฮอต
ยื้อจะฮอตได้ไงเห็นหน้าน้องก็จะฮอตยังไงเนาะ นี่ต้องสู้ดิ
โอ้ ไม่ได้ยังไม่ได้นอนเลยนะนี่
นี่จน เออ
วันนี้แหละ
ผมก็ยังไม่ได้นอน
ตะเป้ก็ไม่สบายนอนโรงพยาบาลนี่วันนี้บอกว่าตะเป้แกจะไปนะ
เป็นอะไรอ่ะ
นี่ที่หายใจไม่ออกวันก่อนก็ไปนอนโรงพยาบาล
มันไม่แน่นอนพี่เอ้ยช่วงนี้ มันอย่างเพราะผมยังไงล่ะ
เนี่ยเดิมมันถึงลือนี่อุ้มไปเลยเนี่ย
นี่กูนี่นะปล่อยผมถ่ายดูนะ
เรียนกินเรือมาเลยเออ
เอาไม่สอยไหนไม่สอย
ไม่ซอยแล้วเจ้าข้างหน้าแต่มันจะบันทึกไม่ซอยเลยก็เอาไป เก็บไอ้โอ้ย
เอาหาไม้เกาะก็ได้พี่ไอ้นี่เกาะนี่ลงมาได้หมดเลยนี่ นี่เกาะลงมาได้หมดอ่ะ ฮะ
ซอยนี่มันซอยไม่สนุก
เอาเกาะกิ่งใหญ่เลยลงมานี่ก็เก็บได้ละ
บ้านบ้าน ก็เอ็นแรงมันก็หัก
ไม่พี่อ้อยต้องมาเกาะทางนี้
นี่เห็นไหมนี่มึงเห็นดูสินี่มันเป็นพัก
ไม่ไม่พี่อ้อยพี่อ้อยต้องมาเกาะกิ่งใหญ่แล้วคอยเก็บเอา ไม่ได้ให้เกาะอย่างนี้
มันไม่เอ็น
นี่ไงพี่มายืนเกาะลายตรงนี้เออนี่นี่
นะ
เห็นไหมเอาเกาะกิ่งใหญ่เออนั่นแหละแล้วไป
ดูหนู
เราเอาเราเลี้ยงกิ่งน้อยไว้เนาะ
อันนี้อาตู้ที่ซอยสนุกเลยบัตรไปนะ
เอออย่างนั้นแหละ นี่ เกาะกิ่งใหญ่ เออแล้วมันค่อยๆมาเออมันก็ได้ค่อยๆเออ้
โอ
เออมามามาเออ โกรธจ้าโกรธเอ้ยเดี๋ยวมาแล้ว เห็นไหมล่ะ
โอ้ยมันเอาสิ
อ่านั่นละ
บักนาว
บักนาวบักนาว นู่นไงพี่อ้อยนู่นทางบนโอ้โห
ไม่ใช่เปื่อย
เออเกาะกิ่งใหญ่แต่นี่เกาะกิ่งใหญ่ เออเข้าไปอีอย่าไปเกาะกิ่งหน่อยเดี๋ยวเกาะกิ่งใหญ่ลงไปอ่ะถึงไหม เงื้อนั่นน่ะลงไปเดี๋ยวพี่ โอ้ไปเกาะแต่กิ่งหน่อยกันเนาะ อ่ะ หึ่งเลยใช่ไหม หึ่งเลยยี่ อ่ะ
โอ้ยอันนี้นะ
นี่มา
ยิ้มมุก
จนมาบอกว่าว่า แต่ของนางกี้ว่าจะตัดไอ้กวางตัวมันสายแล้วไง
มันต้องเอาบันไดขึ้นมาพวกสเปซขึ้นมา
นี่บันไดมายืนตรงนี้ได้พอดีเลยไป
ชอบนี่
เอาไม่สอยไอ้ไม้ไผ่ตัวยาวเหรอ
ใครตัวยาวเหรอไม่รู้ไปถึงไหน อ่านคือคู่มา นี่
ครับสวัสดีครับผมอำนาจ เรืองไพศาลกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ